การฝึกตบลูก ผู้เล่นกลุ่มละ3คนยืนเป็นแนวเดียวกันคนหนึ่งจับลูกบอลโดยใช้โคนนิ้วแตะลูกบอลเบาๆคนตบลูกลองใช้นิ้วกระแทกลูกบอลเบาๆหากลูกบอลหลุดจากมือโดยง่ายถือว่าใช้ได้การถือลูกบอลต้องสัมผัสเพียงแผ่วเบาเท่านั้น คนถือลูกบอลยืนถือลูกยื่นไปข้างหน้าเล็กน้อยผู้ตบลูกยืนข้างหลัง ทดลองเหยียดแขนวางมือบนหลังลูกเพื่อทดสอบตำแหน่งที่ตบลูกและระดับความสูงของลูก ลองเหวี่ยงแขนทำท่าตบลูกแล้ววางมือที่จะตบลูกบนหลังลูกบอลเพื่อหาจุดที่จะตบลูกบอลและระดับความสูงของลูก ยืนตบลูกบอลสะบัดข้อมือลงให้คนข้างหน้าจับลูกส่งไปให้คนถือลูกอีกผู้ตบลูกจะต้องไม่สัมผัสผู้ถือลูกบอลเพราะถือว่าผู้ถือลูกบอลเป็นตะข่าย หลังจากยืนตบลูกจนชำนาญแล้วให้ย่อเข่ากระโดดขึ้นตบลูก หลังจากเกิดความชำนาญแล้ว ให้วิ่งมากระโดดขึ้นตบลูก